ปลดฟ้าผ่าช่อง 7 HD ประกาศยุติสัญญาบิ๊กเอ็มทันที หลังกรณีถูกรางวัลที่ 1 ทิพย์ กลายเป็นประเด็นร้อนจากกรณีที่ฐิติภา ธนทรัพย์ปรีชา หรือ CEO V Big Boss ค่ายลอตเตอรี่ออนไลน์หงทองไลฟ์สดขอโทษ พร้อมทางชี้แจงและยอมรับว่าได้มีการจ้างคนมารีวิวรางวัลที่ 1 ทำให้ประเด็นนี้ถูกโยงไปถึงพระเอกดังอย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ในทันที เนื่องจากหลายคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่พระเอกหนุ่มวิกหมอชิตอย่างหนุ่มบิ๊กเอ็มเคยบอกว่าถูกรางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่ออนไลน์จากค่ายหงทองเช่นเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างตื่นเต้นว่าถูกจริงจำนวน 6 ล้านบาท พร้อมคนรู้จักอีก 3 คนมูลค่ารวมกว่า 24 ล้านบาท แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงว่าเป็นความเข้าใจผิด ไม่ได้ถูกเอง แต่ได้รับส่วนแบ่งจากพี่คนสนิทที่ถูกรางวัลที่ 1 พร้อมย้ำว่าไม่ได้มีการว่าจ้างถูกรางวัลที่ 1 ทิปแต่อย่างใด แต่หลายคนนั้นก็ยังเคลือบแคลงใจจับตาดูพระเอกหนุ่มว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการจัดฉากหรือไม่ จนสุดท้ายเรื่องบานปลายและเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 จริง และเป็นแค่เพียงการจัดฉากเท่านั้น ซึ่งเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาบิ๊กเอ็มได้ไลฟ์สดกับณวัฒน์ ศิริไกรศิลป์เพื่อแถลงชี้แจงกรณีดังกล่าวให้ชัดเจน โดยสรุปยอมรับว่าไม่ได้ถูกหวยรางวัลที่ 1 แต่ตนได้เงินมาหลักแสนเพื่อให้โพสต์สร้างกระแส ซึ่งตอนนั้นตนไม่ทราบเพิ่งมารู้สึกผิดปกติทีหลัง ซึ่งก็ไม่ได้มีการรับเงิน 6 ล้านบาท ได้มาเพียงแค่เงินหลักแสนดังกล่าวเท่านั้น และเปิดใจว่าเครียดหนักไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ตนกลายเป็นแพะรับบาปถูกสังคมต่อว่าทั้งที่ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่อง ซึ่งในขณะช่วงหนึ่งบิ๊กเอ็มก็ได้ยกมือไหว้พร้อมกล่าวว่าขอโทษทุกคน ประชาชนทุกคน แฟนๆ รวมถึงคนที่ผมรู้จัก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการที่ผมโง่เอง ผมไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ ผมเชื่อใจคนง่าย และผมก็คิดว่าทุกอย่างคือเรื่องจริง ทั้งๆที่ท้ายที่สุด ผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้ จนล่าสุดเมื่อวันที่ 6 มกราคม เพจช่อง 7 HD ก็ได้มีการประกาศฟ้าผ่าขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัดอย่างบิ๊กเอ็มในทันที โดยระบุว่าขอยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งก่อนหน้าที่จะถูกปลดฟ้าผ่า เจ้าตัวก็ได้โพสต์ IG Story โดยระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความหมายว่าหวังว่าจะมีบางสิ่งสามารถช่วยผมให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่มืดมนนี้ไปได้ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ช็อกวงการอย่างมากทีเดียว แต่หลังจากนี้ชีวิตในวงการบันเทิงของหนุ่มบิ๊กเอ็มจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ